Heian News อัปเดตข่าวสารเพื่อชาว onmyoji ที่ช่อง HarpyNest และก็พบกับดิฉันฮอตอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HarpyNest นะจ๊ะ มาอัปเดตข่าวสารกันในวันพุธนี้นะคะ ช่วง Heian News แบบนี้เนาะ มีอะไรอัปเดตบ้างเริ่มเลย เดี๋ยวขอเริ่มที่มุมซ้ายมือนี่ค่ะ Collection มันมีอะไรตึงๆขึ้นมานะจ๊ะ Paper Doll อ๋อ เขามีขายตัวละครใหม่นะคะ เป็นตัวละครน้องตุ๊กตากระดาษเนาะสำหรับ skin อินาบะคางูยะนะคะ น่ารักกรุบกริบเวอร์ สายแฟชั่นต้องมีนะจ๊ะ ซึ่งเกม onmyoji ของเราก็กลายเป็นเกมแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว นะคะ สามารถมาซื้อได้นะคะ ตัวคามาราจินี่ใช้หยกแดงได้เนาะแค่ 288 แล้วเขาก็มีวันที่ขายถึงเนี่ยนะ มันมีกำหนดการเนาะ ขายถึงวันที่ 8 มีนานะจ๊ะ ก็ใครที่อยากได้อย่าลืมมาซื้อกันนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เช่นกันอินาบะเนาะ แต่ตัวอินาบะมันจะเป็นหยกม่วงนะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาไล่ตามกระดานประกาศเลยเนาะ เริ่มที่อีเวนต์แรกค่ะ Chilling Resonance นะจ๊ะ มันคืออะไรอะ อีเวนต์นี้นะคะไม่มีอะไรมากให้เราไปเก็บชิ้นส่วน Frost Essences นะคะ มาจากการลง dungeon ต่างๆเลย รวมถึงลงห้วงอสูรเนาะ กด 4 ครั้งก็ได้ 4 ชิ้น Quest รายวัน Talisman ประจำวันต่างๆเนาะ100 คะแนนคือได้ 4 ชิ้นอะไรแบบนี้ พอเราเก็บเสร็จแล้วก็จะมากด submit ตรงนี้เนาะ เห็นไหมชิ้นส่วนนี้แหละ แล้วก็มา submit submit กดส่งส่งส่งเรื่อยๆ ก็จะได้ปลดรางวัลเนาะ ซึ่งเขานับเป็นคะแนนเปอร์เซ็นต์เนาะตามทั้งเซิร์ฟเวอร์นะคะ เราก็จะเป็นภาพ illustration เนาะที่ 100%ตรงนี้ ระหว่างทางก็จะมีของจีปาถามากมาย ชิ้นส่วนดราม่าดำเนาะ แล้วก็ กลอง ไม่ใช่กลองสิประกาศพูดผิด 3 ดาว นี่ค่ะก็ช่วยเหลือกันทางเซิร์ฟเวอร์นะจ๊ะ ต่อไป Sweet Bond นะคะ ตรงนี้จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับตัวละคร story เล็กๆต่างๆเนาะ ซึ่งเราก็แค่มาทำตามทั้งนั้นเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ ซึ่งเขาจะมีให้ใช้ ส่งเป็น chocolate bar อะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งเราก็ต้องไปเก็บเศษช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย มาจากใน dungeon ต่างๆ การฟาร์ม dungeon มิตามะ dungeon สำรวจนะคะ เก็บสูงสุดได้ 30 ชิ้นเนาะ ซึ่งเราก็จะสร้างตัว chocolate bar ได้โดยใช้จำนวน 10 ชิ้นเนาะ แล้วก็ส่งให้น้องตุ๊กตากระดาษตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะมีให้ขึ้นถ้าเราไปเก็บเศษมาเนาะ ก็ไปฟาร์มด่านต่างๆ เขาก็มาส่ง ไม่มีอะไรมากตรงนี้เนาะ ซึ่งเราสามารถส่งให้เพื่อนด้วยได้นะ ไอตัวเศษช็อกโกแลต ต่อไป Sweet Snow Gift นะคะ
世の中にこれ。
ก็กลับมาอีกแล้วสำหรับการ rerun skin นี่อีกแล้วแหมได้ข่าวหล่อนเพิ่ง rerun ไปตอนอีเวนต์หน้านะ เป็นตัว Sweet Watcher เนาะอันนั้นจะเป็นตัวหมุนที่ฮอตได้ห้อง summon คินาระมาเนาะไอ Starry Tunes นะคะ แต่ตัวนี้คือเป็นเขย่าต้นไม้นะคะ เช็ครอบหนึ่งซึ่งเราจะเก็บใช้ตัวนี้ได้จากการลง Demon Encounter เหมือนกันนะคะก็คือลงห้วงอสูรได้มา1ใบ แต่ถ้าอยากเช็คเขย่าต้นไม้ต่อก็สามารถซื้อได้นะคะ ที่จะมีตัวขายในร้านค้าเนาะ ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะรางวัลตามนี้เลย ถ้าใครดวงดีหน่อยก็จะได้ skin มาเขาก็อยากได้แล้วเนี่ยจะดูก่อนว่าจะเอาดีไหม เพราะว่า ไม่น่าจะได้โดยการเก็บทั่วไปน่าจะต้องเปย์นะคะจะดูเงินก่อนนะ ถ้าอีเวนต์ประจำวันพุธนี้ที่อัปเดตก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่เดี๋ยวอัปเดตให้นิดนึงเป็นอีเวนต์ที่มันจะมาเปิดต่อจากนี้ทีหลังก็คือ น่าจะมาวันเสาร์นะคะที่ 12 นั่นก็คือจะมีอีเวนต์ summon มานะคะ ที่ทุกคนน่าจะเห็นประกาศจากเพจ Official เราก็คือ Dawning Spring นะคะ รุ่งอรุณแห่งฤดูใบไม้ผลิเนาะจะเป็นการเพิ่ม rate อัญเชิญชิกิมินะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมนะจ๊ะ 2.5 เท่า 3 ครั้งนะคะ เหมือนเพิ่มอัปเดต rate ทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็มีปลดล็อกทุกการอัญเชิญ 20 ครั้ง 40 ครั้ง 60 ครั้งนะคะ หรือว่าเป็นนับเป็นใบก็ได้ ก็จะมีภาพ illustration ดารุมะดำแล้วก็มีกรอบเฟรมกิจกรรมประจำอีเวนต์นั้นนะจ๊ะ ก็ใครยังเหลือๆก็ไป summon กันได้วันเสาร์นี้ที่จะถึงเนาะ แต่หลายๆคนน่าจะหมดไปกับการเปิดยาโตะแล้วนะคะดิฉันก็เหลืออยู่แต่ ดูก่อนมันอันนี้มันจะคล้ายๆเรียกว่าอีเวนต์ดักนะคะอย่างที่ทุกคนทราบกันนะผู้เล่นเกลือประจำเกมนี้น่าจะรู้กันนะคะ ก็ใครอยากเก็บก็เก็บไว้เพราะอย่างที่บอกว่าตัวละครใหม่อาจจะมาปลายเดือนนี้ไม่ก็ต้นเดือนหน้านะคะสำหรับตัวใหม่เป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมตามคลิป reaction ของดิฉันด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะในการอัปเดตข่าวสารประจำวันพุธนี้นะจ๊ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง HarpyNest จะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า Heian News